สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับนุช channel อีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็พาท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาที่บ้านไทยถาวรนะคะท่านผู้ชมมาขอตัวเด็ดๆกับแม่แนงแก้วประทุมนะคะ แต่แอดก็ไม่ได้ไปขอเองนะคะท่านผู้ชมเนื่องจากแอดน่ะต้องนอนเฝ้าคนป่วยที่โรงพยาบาลนะคะท่านผู้ชม น้ามณีก็เลยส่งคลิปมาให้แอดนะคะก็ต้องขอขอบคุณกับน้ามณี channel นะคะ ขอบคุณที่ส่งคลิปดีๆแล้วก็คลิปเด็ดๆมาให้แอดนะคะ ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรอชมรอลุ้นกันเลยนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวแอดมินีนะคะจะเสี่ยงเซียมซีอีกนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ท่านผู้ชม แอดมินีก็เสี่ยงเซียมซีนะคะ ใกล้ๆหวยจะออกนะคะ ท่านผู้ชมก็ได้นะคะ แม่ก็ให้นะคะ เสี่ยงเซียมซีอันนี้นะคะ ท่านผู้ชมมีสองอันนะคะ มีอันแดงแล้วก็อันดำนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้คือพลาสติกแล้วก็อันนี้คือไม้นะคะ แต่แอดมินีมารอบสองรอบแล้วนะคะ ก็จะ เสี่ยงเซียมซีด้วยไม้นี่นะคะ ท่านผู้ชมแม่ให้นะคะ ให้ตรงๆเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ เสี่ยงเซียมซีได้เจ็ดนะคะ ตัวเดียวก่อนแล้วก็ครั้งที่สองนะคะ ก็จะเอาเป็นคู่นะคะ เอาเป็นคู่ทีนี้ก็สั่น ลงมาครั้งที่สองก็ตกมาสี่ไม้นะคะ ตกมาสี่ไม้ก็มีเก้าเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม ก็รวมอันเก่าด้วยก็เจ็ดก็ได้ห้าอันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม เข้าเลขท้ายสามตัวนะคะสะ เก้าเจ็ดแปดนะคะแอดมินีสั่นได้เก้าเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาขอแม่อีกนะคะ ท่านผู้ชมก็จุดธูป แล้วก็อธิษฐานขอแล้วนะคะ ขอแม่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินีนะคะ ก็จะเสี่ยงเซียมซีนะคะ อ่า ไม้นะคะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมคือให้แม่นมากเลยนะคะ แอดมินีก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ได้ลงคลิปไปนะคะ ช่วงที่ว่า อ่าเลขอ่าออกวันที่หนึ่งพอดีนะคะ หนึ่งมิถุนายนนะคะท่านผู้ชม ก็ได้ลงไปวันนั้นพอดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะตามตามทุกที่นะคะที่ตัวเลขเข้านะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินีก็จะมาตามไวหน่อยนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินีจะเสี่ยงแล้วนะคะ ว่าแม่จะให้ตัวไหนนะคะ จะให้กี่ตัว ให้สามตัวหรือสองตัวนะคะ รอลุ้นไปด้วยกันกับแอดมินีนะคะ งวดสิบหกมิถุนายนสองห้าหกสี่นะคะ ตกมาสองอันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะตกมาสี่อ่าสองอันนะคะ แม่ให้สองตัวนะคะท่านผู้ชม มองเห็นไหมคะ หกสี่นะคะหกสี่ งวดนี้นะคะแม่ให้หกสี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินีนะคะให้ท่านผู้ชมดูนะคะชัดๆอ่าเพราะว่าเป็นไม้แล้วก็ตัวเลขสีดำนะคะก็อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแอดมินีส่งให้ดูนะคะ ค่ะนะคะแอดมินีก็มาเขย่าเซียมซีนะคะที่วัดไทยถาวรนะคะ อ่าสำนักสงฆ์นะคะยังไม่ใช่วัดเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม ยังเป็นสำนักสงฆ์ไทยถาวรค่ะ มาขอโชคนะคะกับเจ้าแม่ แม่เนียงแก้วปทุมนะคะท่านผู้ชม ก็ให้แอดมินีเลยอีกแล้วนะคะในงวด วันที่หนึ่งนะคะ มิถุนายนนะคะท่านผู้ชมก็ให้สามตัวนะคะ เก้าเจ็ดแปด นะคะเต็มๆนะคะออกเลขท้ายสามตัวค่ะ วันนี้ก็ตามต่องวดนะคะให้กับท่านผู้ชม เพราะว่าได้ลงคลิปไปสดๆร้อนๆนะคะท่านผู้ชม ในวันหวยออกพอดีนะคะ เดี๋ยวหรือถ้ายังไงเดี๋ยวแอดมินจะมาตามอีกนะคะท่านผู้ชมใกล้ๆจะออกนะคะ แม่ก็ให้แล้วนะคะสี่หกหกสี่นะคะ มองเห็นชัดหรือเปล่าคะท่านผู้ชมคลิปเก่าก็ยังอยู่นะคะท่านผู้ชม อ่าเก้าเจ็ดแปดหนึ่งนะคะแอดมินีเสี่ยงเสี่ยงเซียมซีค่ะ เสี่ยงได้ห้าไม้นะคะไม้แรกก็ตก มาเป็นเลขเจ็ด แล้วก็ขอแม่อีกนะคะขอแม่เป็นคู่อีกขอไม้เดียวอีกก็ตกมาสี่ไม้ รวมแล้วทั้งหมดห้าไม้นะคะท่านผู้ชมก็มีเก้าเจ็ดแปด หนึ่งแล้วก็เจ็ดนะคะ ก็ได้สามตัว ตรงๆแล้วก็เต็มๆด้วยนะคะ กับเลขท้ายสามตัววันนี้มาขอต่องวดนะคะ ให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะท่านใดโชคดีก็ ดีใจด้วยนะคะ ร้อนมากค่ะท่านผู้ชมแอดมินีก็เลยมานั่งตรงนี้นะคะ มานั่งตรงปากอาอารักกอดางตรงปากจระเข้นะคะทางขึ้นนะคะ ลอดไปปากท้องของจระเข้นะคะเพราะว่า ถ่ายตรงแดดอาจจะมองไม่เห็นตัวเลขนะคะ ทั้งแดดแล้วก็ทั้งฝนจะตกนะคะท่านผู้ชม แม่ก็ให้ อ่าตรงๆให้เต็มๆนะคะท่านผู้ชมแม่ให้นะคะแม่ท่านใจดีมากนะคะ มาขอที่ไรก็ได้ทุกครั้งนะคะท่านผู้ชม งวดสิบหกมิถุนายนก็แม่ให้แล้วนะคะสี่หกหกสี่นะคะ เสี่ยงเซียมซีได้ต่องวดนะคะท่านผู้ชม ค่ะตรงนี้ก็พี่ช่างนะคะสองท่านนะคะ กำลังตกแต่งนะคะ อ่าท้าวเวสสุวรรณ อาจจะเสร็จวันไหนเนาะค่ะนี่ จะเสร็จวันไหนเนาะค่ะพี่
โอ้ มันได้น้อยจะหมดจะหมดลูกตาให้
อ๋อขอดูหลวงตาเนาะ
เออดูลูกตามาหน่อย
หลวงตาบอกว่าเสร็จวันไหนก็วันนั้นจะมีการบวงสรวงนะคะท่านผู้ชม
จะหมดเป็นไงนะ
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อะเนาะ
อันนี้แกจะลูกมือลูกมือลูกลูก
จ้ะเป็นลูกมือของหลวงตา พี่ช่างนะคะสองท่าน
เฮ้อนี่นะ
นี่นะคะท่านผู้ชมท่านใดอยากมาก็มาได้นะคะศาลแม่ตะเคียนทอง บ้านไทยถาวรหมู่สามนะคะ แม่เนียงแก้วประทุมนะคะ แกะสลักด้วย ไม้ทั้งองค์นะคะไม้ตะเคียนนะคะท่านผู้ชม ซึ่งแม่ก็
ค่ะท่านผู้ชมแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะคะ